ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับศิษย์เก่าดีเด่นด้านหน้าที่สายงานราชการนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะคุณสุพจน์ภูติเกียรติขจรค่ะสวัสดีท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวขอเริ่มคำถามแรกเลยนะคะอยากให้ท่านได้เล่าประวัติ การศึกษาสมัยอยู่บางบ่อวิทยาคมนะคะแล้วก็เล่าถึงการทำงานในปัจจุบันคร่าวๆให้เราฟังหน่อยค่ะ
ครับก็ก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าผม
ค่ะ
ผมเนี่ยจบป หก ที่โรงเรียนวัดบางบ่อ
อื
นะครับ
ม
แล้วก็มา เข้าม หนึ่งที่โรงเรียนบางบ่อวิทยาคม
ค่ะ
น่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับแล้วก็เลขประจำตัวเนี่ยสามศูนย์ศูนย์ห้า
โอ้โหจำได้แม่นเลยค่ะ
นะครับ ตอนนั้นก็เรียนอยู่ น่าจะมีแปดห้องนะครับผมเรียนอยู่ห้องแปด
ค่ะ อืมได้ข่าวว่าห้องแปดนี้เป็นห้องคิงเลยใช่ไหมคะ
ก็ก็จะเป็นห้องที่เขาคัดเอาเด็กที่สอบเข้ามาแล้วได้ต้นๆมาเรียน
ค่ะ
นะครับตอนสอบเข้าบางบ่อเนี่ยผมสอบได้ที่น่าจะยี่สิบ
อืม
นะครับ ก็เรียนสามปี นะครับ มีความสุขครับกับการเรียนที่บางบ่อ
อ่า
ตอนนั้นก็จะเป็นยังยังเป็นโรงเรียนที่ให้โอกาสเด็กในเด็กในพื้นที่นะครับเป็นเป็นโรงเรียนที่
ค่ะ
รองรับ ลูกหลานชาวบางบ่อบ้านละกาศบางพีน้อยแถวๆนั้นนะครับเข้ามาเรียน
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
แสดงว่าท่านสุพจน์เนี่ยเรียนถึงมสาม
มสามครับ
แล้วก็พอมปลายก็ไปต่อ
ก็ออกออกมปลายเนี่ยผมก็มาเข้ามาเรียนในกรุงเทพ
อ๋อ
นะครับตอนมปลายเนี่ยก็มาเรียนที่ปทุมคงคา
ค่ะ
นะครับส่วนปริญญาตรีเนี่ยเราจบที่เอ่อผมจบที่ รามคำแหงนะครับคณะ
อืม
ศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาบริหารรัฐกิจ
ค่ะ
ส่วนปริญญาโทเนี่ยก็จบรัฐศาสตร์ที่รามคำแหง
อื
ครับ
มแล้วก็ มาทำงานในแวดวง
ก็เริ่มเริ่มทำงานเนี่ย
ค่ะ
เริ่มแรกๆเนี่ยเราก็เป็น ทำงานเป็นออฟฟิศอยู่แถวโรงงานแถวแถวกิ่งแก้ว
ค่ะ
นะครับก็เริ่มมาเป็นรับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอ นะครับเมื่อปีสามเก้านะครับ
อืม
อำเภอแรกที่ไปทำงานก็เป็นอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร
อืม
นะครับ แล้วก็ย้ายกลับมาที่ กิ่งตอนนั้นยังเป็นกิ่งอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการอยู่
ค่ะ ค่ะ
อยู่สองปีครับแล้วก็ย้ายไปไปที่นนทบุรี
ค่ะ
ก็วนเวียนอยู่ในหลายๆจังหวัด
ค่ะ
นะครับ ตำแหน่งก่อนที่จะมาที่สมุทรปราการก็เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับแล้วก็
อ๋อ
ย้ายกลับมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่สมุทรปราการนะครับครับ
ค่ะ แสดงว่าอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะประมาณคะท่าน
ก็ สมุทรปราการเนี่ยแหละครับอยู่ที่นี่มาประมาณสักผมมาย้ายมาที่นี่เมื่อเดือนธันวาหกห้า
อื
นะครับก็ห้าหกเดือน
ม เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คืออยู่จันทบุรี
จันทบุรีครับ
อ๋อ ดินแดนทุเรียนเลยใช่ไหมคะ
ก็เพราะจริงๆแล้วจันทบุรีเนี่ยน่าจะเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลไม้
อาหารทะเล
พื้นที่ชายแดน
อืม
อาหารทะเล
ค่ะ
อัญมณีก็คือพลอยนะครับ
อืม อืม เอ่อ ตอนที่ท่านเป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนบางบ่อวิทยาคมเนี่ย ได้ทำกิจกรรมอะไรในโรงเรียนบ้างไหมคะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า โดยโดยโดยการเรียนที่บางบ่อเนี่ย
ค่ะ
เป็นวัยที่อยู่ที่อายุสิบต้นๆสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยแทบต้องต้องเรียนว่าแทบไม่ได้ทำอะไรแต่ว่ามันเป็นเป็น
อืม
เป็นการดำรงชีวิตในประจำวันที่เป็นนักเรียนที่มีความสุขกับการเป็นนักเรียนตามวัยของเด็ก
ค่ะ อื มค่ะ
นะครับ ก็เล่นสนุกสนานตามวัยของเด็กที่ที่ที่ควรเป็นนะครับแล้วก็
อา
ได้ เรียนหนังสือตามสิ่งที่เราชอบนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่มีความสุขกับถ้ามองว่าเป็นกิจกรรมก็เป็นกิจกรรมที่ที่เราได้เรียนหนังสือที่
อืม
พื้นที่ที่ใกล้บ้าน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้เรียนตามวัยของเราได้เล่นตามวัยของเรา
เหมือนได้มีเพื่อนนักเรียนที่เป็นคนในชุมชนเดียวกันด้วยไหมคะท่านอืม
ใช่ครับก็รู้จัก กันมาตั้งแต่เรียนมัธยม
ค่ะ
พื้นบ้านอยู่ใกล้กันเรียนมารู้จักกัน
ค่ะ
ก็จะเป็นความผูกพันมากกว่าครับ
อืม ในชีวิตวัยเด็กที่เราได้อยู่กับเพื่อนข้างบ้าน
ครับ
แล้วก็เรียนที่เดียวกันเล่นกีฬาหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
อ่า อยากให้ท่านได้ยกตัวอย่างประสบการณ์ค่ะ ที่ ที่ท่านได้จากโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ส่งผลให้ชีวิตหรือว่าการทำงานของท่านสุพจน์เนี่ยมีประสิทธิภาพ นะคะ
ก็ก็ต้องอย่างอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่าโรงเรียน บางบ่อวิทยาคมเนี่ยเป็นโรงเรียนที่
ค่ะ
รองรับ ลูกๆหลานๆเรา
อืมค่ะ
บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงโรงเรียน
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้มาก็คือความ ความผูกพัน นะครับการที่รักกันดูแลกันซึ่งมันก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีที่เราเอามาใช้ในการทำงานนะครับว่า
อืม อืม
เวลาเราทำงานเนี่ย เรารักเพื่อนร่วมงานเรารักผู้บังคับบัญชาเรารัก พี่ๆน้องๆที่ทำงานด้วยกัน
อืม ค่ะ
<coughs> มันก็จะได้รับความจริงใจความรักตอบแทนซึ่งมันก็จะกลายเป็นการทำงานร่วมกันได้อย่างดีการทำงานเป็นทีมครับ
อืม อืม แสดงว่าจะได้ในเรื่องของการอยู่ในสังคม ความแน่นแฟ้นในการสานสัมพันธ์ทั้งกับเพื่อน กับ เพื่อนร่วมงานกับคุณครูอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อืม แล้ว คุณสมบัติใดคะที่ท่านคิดว่าเป็นคุณสมบัติที่ท่านประทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จเหมือนกับทุกวันนี้
ต้องเรียนเรียนกันอย่างนี้ว่าถามว่าประสบความสำเร็จไหม
ค่ะ
นะครับผมก็ยังยังใช้คำว่าประสบความสำเร็จไม่ได้ นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรายึด ยึดในการทำงานแล้วก็มองว่ามันมันน่าจะใช้ใช้ให้เกิดประโยชน์กับ กับตัวเองแล้วก็ถ้าน้องๆลูกๆหลานๆได้ฟังเนี่ย
ค่ะ
ว่าเขาก็น่าจะได้เกิดประโยชน์ก็คืออันเดียวเลยที่ผมยึดคือกตัญญู นะครับกตัญญูกับกับทุกๆคนที่
อืม ค่ะ
ที่เรามองว่าเขาเขามีบุญคุณกับเราเขาได้เกื้อหนุนเรานะครับทั้งพ่อแม่ครูอาจารย์แผ่นดินนะครับ
อืม อืม แสดงว่าเป็น เป็นสิ่งที่ท่านสุพจน์เนี่ยยึดถือมาโดยตลอดในเรื่องของความกตัญญูทั้งกับพ่อแม่บิดามารดาครูอาจารย์
อ๋อก็ใช้ใช้คำว่ายึดถือไม่ได้หรอกแต่ว่าผมผมขอใช้คำว่าเราเราเรามองว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่ควรปฏิบัติ
ใช่ไหมคะ อืมค่ะ
เราก็ปฏิบัตินะครับ
เพราะว่าเด็กๆปัจจุบันเนี้ยค่ะ อาจจะด้วยความที่ เอ่อ กระแสสังคมต่างๆ อาจจะทำให้เขาห่างจากครอบครัว
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีช่องว่างใน ในบางทีเนี่ย ในระหว่างเพื่อนด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีช่องว่างด้วยซ้ำ นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าได้มียึดถือในเรื่องของความกตัญญูแบบท่านสุพจน์นี่ก็คิดว่าน่าจะทำให้เกิดความเหนียวแน่น แน่นแฟ้นในสังคมครอบครัวที่เป็นสังคมสำคัญนะคะ ใน ในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ คำถามสุดท้ายค่ะ ขอหนึ่งข้อความค่ะ หรือว่าความรู้สึกที่ท่านอยากบอกกับโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมแห่งนี้ค่ะ
คือคือผมก็ยังใช้คำเดิมตั้งแต่ต้นนะครับว่าโรงเรียนเนี่ย เป็นโรงเรียนที่ รองรับให้โอกาส เด็กในพื้นที่
อืม
ลูกๆหลานๆในลูกๆหลานๆเราในพื้นถิ่น
ค่ะ
นะครับที่ที่ได้มีโอกาส ในด้านการศึกษา
ค่ะ
นะครับเมื่อเมื่อมีโรงเรียนมารองรับให้เด็กๆมีโอกาสทางการศึกษาเนี่ย ซึ่งก็จะปลูกฝังเด็กๆของเราลูกๆหลานๆของเราเนี่ยให้มี มีมุมคิด
ค่ะ
มีชุดความคิด ที่ได้รับการสั่งสมการสั่งสอนจากครูบาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งก็จะเป็นอนาคตของชาติต่อไปในอนาคตนะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่โรงเรียนให้กับลูกๆหลานๆของเรา
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็ถือว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการของเรามากเลยนะคะ ที่สละเวลามาให้เราได้สัมภาษณ์เป็นความรู้สืบทอดให้กับเด็กๆ แล้วก็รุ่นน้องในโรงเรียนบางบ่อวิทยาคมนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านที่สละเวลาวันนี้มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ